ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดตรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกครับนัดล่าสุดที่เพิ่งแข่งขันกันไปใน matchday ที่สามนะของวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราจะมาอัปเดตผลบอลหลังจากที่เขาแข่งขันกันไปเมื่อคืนเมื่อคืนนี้แล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมาอัปเดตผลบอลครับเป็นบอลเป็นผลบอลคู่ดุคู่เดือดของจากแมตช์พรีเมียร์ลีกนะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีคู่ที่พลิกไปพลิกมาอยู่หลายคู่เหมือนกันแล้วก็มีสกอร์ที่น่าสนใจให้ทุกคนได้มาติดตามดูแล้วก็วันนี้ก็ช่องเราเนี่ยก็นำข้อมูลมารวบรวมมาทั้งหมดทั้งสองวันก็จะมาพูดคุยมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับแล้วก็ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมสรุปไปในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยก็ได้ทำการรายงานผลบอลของวันแรกที่แมตช์เดย์ที่สามได้แข่งไปแล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดเนื้อหารวมทั้งหมดทั้งสองวันที่พรีเมียร์ลีกได้แข่งขันกันไปแล้วครับวันนี้แล้วก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็มารวบรวมสกอร์ฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกทั้งหมดให้ทุกคนได้รับรู้ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับนี่คือผลบอลพรีเมียร์ลีกประจำ matchday ที่สามนะครับเราจะมาอัปเดตผลบอลทั้งหมดกันเริ่มจากทีมใหญ่อย่างทีมอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเจอไบรตันนะอาร์เซนอลก็ หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลเสมอกับไบรตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีใบแดงด้วยก็คือดีแคนไลท์ครับโดนใบแดงแล้วก็คู่ต่อมาก็จะเป็นฟอเรสต์กับวูฟแฮมตันครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็มีเลสเตอร์กับเอสตันวิลล่านะเลสเตอร์ซิตี้กับเอสตันวิลล่าเนี่ยก็เอสตันวิลล่าก็ชนะเลสเตอร์ไปสองต่อหนึ่งครับแล้วก็อิปสวิชกับฟูลแลมเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดกับเซาท์แฮมตันเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะเซาท์แฮมตันไปสามต่อหนึ่งแล้วก็คู่คู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับบอร์นมัธเนี่ยบอร์นมัธก็ชนะเอเวอร์ตันไปสามต่อสองครับแล้วก็แมนซิตี้เวสต์แฮมแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมสามต่อหนึ่งแล้วก็คู่เชลซีก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับเชลซีกับคริสตัลพาเลซเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สเปอร์เจอนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็เอาชนะสเปอร์ไปได้สองต่อหนึ่งแล้วก็คู่แดงเดือดประจำวันครับคู่แดงเดือดคู่ที่เรียกได้ว่าสนุกสุดมันก็คือคู่ระหว่างแมนยูลิเวอร์พูลหรือลิเวอร์พูลแมนยูครับดูคู่นี้ก็มีการถล่มสกอร์เกิดขึ้นการถล่มสกอร์ของลิเวอร์พูลเนี่ยยิงเรียกเรียกได้ว่ายิงแมนยูคาบ้านสามเมตรครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าน่าตกใจเหมือนกันครับว่าทุกคนต่างที่ก่อนที่จะดูแมตช์เนี่ยทุกคนคาดว่ามันน่าจะสูสีแล้วก็เสมอนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็สูสีแต่ว่าแมนยูก็มาเสียประตูให้กับลิเวอร์พูลในนาทีที่สามสิบห้าแมนยูก็มาเสียประตูให้กับลิเวอร์พูลครับในนาทีที่สามสิบห้าครับหลุยส์ดิอาซก็หลุยส์ดิอาซก็มายิงขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลในนาทีที่สามสิบห้า แล้วก็ตามมายิงประตูที่สองนาทีที่สี่สิบสองครับเป็นลูกยิงของหลุยส์ดิอาซยิงสองลูกขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็พักครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยครึ่งหลังมาเนี่ยก็เจอมูฮัมเหม็ดซาร่าครับยิงในนาทีเจอมูฮัมเหม็ดซาร่าครับยิงในนาทีที่ห้าสิบหกครับเป็นลูกยิงปิดกรอบครับเป็นลูกยิงปิดประตูให้กับแมนยูเรียกได้ว่าแพ้ครับแพ้พ่ายให้กับลิเวอร์พูลถ้ารวมจากแมตช์กระชับมิตรเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยแมตช์ pre-season เนี่ยแมนยูก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเออสองครั้งแล้วนะครับแมนยูเนี่ยเสียสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลใน ศึกพรีเมียร์ลีกหรือศึกอุ่นเครื่องก่อนที่จะเจอศึกแดงเดือดนัดแรกเนี่ยก็เหลือทั้งหมดก็สองครั้งแล้วถ้าแมนยูเนี่ยไปแพ้ที่แอนฟิลด์อีกเนี่ยก็ก็จะเรียกได้ว่าซีซั่นเนี่ยแมนยูไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลยนะแต่เป็นมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับศึกแดงเดือดเนี่ยมันสูสีนะแมตช์ที่สองที่จะมีศึกแดงเดือดเนี่ยก็จะจัดแข่งกันในวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาจะแข่งกันวันไหนแต่ว่าในนัดที่สองของศึกแดงเดือดเนี่ยผมว่ามันน่าจะสนุกแน่ๆเลยมันเป็นอะไรที่น่าติดตามแล้วก็น่ารับชมครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าต้องติดตามกันว่าแมนยูเนี่ยจะแก้แค้นลิเวอร์พูลได้หรือไม่จะล้างตาในนัดที่สองที่ไปแข่งที่แอนฟิลด์ได้หรือไม่ครับสำหรับสกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันทั้งหมดแล้วครับก็นี่คือผลบอลที่เพิ่งแข่งกันมาในนัดที่ matchday ที่สามนะครับ matchday ที่สามนะครับทั้งสองวันที่แข่งขันพรีเมียร์ลีกในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วก็วันที่หนึ่งกันยายนนะนี่คือรายงานผลสกอร์บอลทั้งหมดครับสำหรับวันนี้ขอจะเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รูปเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ